สวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้เกม Roblox เช่นเดิมผมมันอยู่ในแบบ Escape the Zombie ผมก็คือผมอยู่ในโรงพยาบาลซอมบี้โอ้โหซอมบี้ปีนป่ายด้วยเป็นสไปเดอร์แมนไม่ใช่ เฮ้ยเหมือนนักวิทยาศาสตร์คนนี้ผมเขาจะบอกว่าเออการทดลองมันผิดพลาดอะแล้วทำให้ทุกคนกลายเป็นซอมบี้เราต้องหนีเอาคนนั้น อ๋อสิบสองสิบสอง Y มันอ๋อ อ๋อเพื่อนคนเดิมโอ๊ยตาย โอ้โดโอ้ เออการทดลองการทดลองผิดพลาด โอเคโอเคเราเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตายอีกแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจทำตั้งใจตั้งใจเล่น เออ เฮ้ยอันนี้เลเซอร์อุ้ยโอ้โห ซอมบี้เต็มไปหมดเลยโอ้โหแล้วลุงคนนี้เขาทำอะไรเนี่ยเออ เออเครดิตโดยแพทินัมฟอร์หรือเปล่าน่าจะใช่อันนี้ซอมบี้นอนเกิดกาดโอเคมากันซอมบี้นี่มันเต็มโรงพยาบาลโหนี่มันอะไรกันเนี่ยซอมบี้อะไรกันครับเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลน่าจะเกิดการทดลองผิดพลาดผมแล้วก็ซอมบี้คนนี้ก็นั่งกันอยู่โอเคไปไปไปโอ้นี่มันสายยาวนี่นะ save โอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่กดดังผมก็กดให้ผมได้ผมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปผมโอเคผมก็พูดพูดทุกคลิปของผม ก็ช่วยกดกดกดหน่อยครับผมโอเคไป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 กันต่อ โอ้ตรงนี้มีดมีดผ่าตัดโว้เกือบ อันตรายมากเลยครับผมมีดผ่าตัดโอเค อันนี้มันเป็นลูกไฟ อ๋อเราจะวิ่งเลยโอ้โหเอ้ยตายไหมเนี่ยไม่ตายเหรอ ไม่ตายด้วยโกงความตายเป็นไงท่านผู้ชม คนเกลียนๆก็เป็นแบบนี้เกลียนความตายโอ้โหเฮ้ยนี่เราต้องเข้าไปในปากซอมบี้จริงๆเหรอเนี่ยโอ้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 ยยายา โอ้โหเราโดนกินเหรอเนี่ยโอ้โห เราเข้าไปในปากอีฟันเหม็นน้ำลายด้วยไปดีกว่า อันนี้เหมือนเป็นอวัยวะอะไรสักอย่างของของมันอุ้ย ตายโดนเส้นเลือดซอมบี้ก็ตายได้ผม อันนี้จะเป็นระบบไหลเวียนเลือดของมันนะผมก็คือเป็นเลือดเป็นเส้นเป็นเป็นหลอดเลือดอะไรประมาณนั้นนะผมโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โหเพื่อนคนนี้เขารอเขาเขาใจดีโอ้โหไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางไกลทางยาวผม โอเค เพื่อนเขากำลังตามมาไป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 เพื่อนไป อู้นี่มันเอ้ย โอ้โหมันเต้นตึกตึกตึกนี่มันหัวใจซอมบี้ชัดๆซอมบี้หัวใจมีกี่ห้องเนี่ยน่าจะมีสามไม่ก็สี่ ไม่รู้ว่ามีสามหรือเปล่าอาจจะผิดปกติ เอ้า เอ้าเพื่อนเขาตายเรียบร้อยโดนน้ำย่อยซอมบี้ เดี๋ยวผมไปรอเพื่อนคนนั้นตรงนี้ดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค มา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 แบบนี้เดี๋ยวผม save รอก่อนโอเคเพื่อนค่อยๆมานะเพื่อนสู้ๆเพื่อน นายมาเลย โอ้ตายด้วยเลย ไม่นะ โอเคเพื่อนเรากำลังจะมาผมตอนนี้อย่าตายนะเพื่อน อ้าวเพื่อนนายตายอีกแล้วเหรออะไรของนายเนี่ยนายค่อยๆมา ค่อยๆค่อยๆเพื่อนค่อยๆ เออค่อยๆกระโดดเพื่อนเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลืออีกอันหนึ่ง เอ้ยอีกอันหนึ่งเพื่อนค่อยๆเอ้ยไปกันต่อไปไปไปเพื่อนไปไปไป โอ้นี่มันโครงกระดูกซอมบี้น่ะต้องมาทางนี้เพื่อนเพื่อนนายรู้ทางน่าจะรู้แหละหรือเปล่าไม่แน่ใจไปทางนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหตก ตกตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่มันโครงกระดูกอะไรกันเนี่ย เอาเพื่อนคนนั้นเขาไปไหนแล้วเขาตายแล้วหรือยังไม่ตาย เอ้ยระวังระวัง เอ้ยผมไม่ซื้อเพชรผมไม่ซื้อเพชรอ๋อเขามาตั้งนานแล้วนึกว่าตายแล้วโอ้โห โอเคเราออกทางตรงนี้เว้าวาร์ป วาร์ปแล้วก็ใหม่อีกทีหนึ่ง โหที่นี่ที่ไหนเนี่ยเราไม่สนใจนักวิทยาศาสตร์เราไปผมเราไม่สนใจคำพูดอึ๊บโอเคปีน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 โอเคจึ๊บ โอเคไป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 ต่อไปต่อไปต่อจึ๊บโอเคเพื่อนค่อยๆมานะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ความส่งตัวผม เอ้ยระวังระวังจึ๊บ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 โอเค โอ้เพื่อนเขาตามมาติดๆเลย ตรงนี้เป็นลาวาวัดแดดอะไรคือลาวาลาวานี่มันแยกเป็นแยกกันเป็นโอ้ยโอ้ยตาย เฮ้ยเหมือนเพื่อนเขาจะรอใช่ไหม เออเพื่อนเขารอเพื่อนเขามีน้ำใจเออไปกันต่อเลย โอ๊ย ตายอีกแล้ว เขารออีกแล้วเหรอ เขามีน้ำใจจริงๆเอ้ยระวัง ลาวานี่มันขัดขวางจริงๆ จึ๊บ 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 จึ๊บเฮ้ยโอเคเกือบจึ๊บโอเค ปึ๊บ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  โอ้เพื่อนเปิดประตูให้ด้วย โอ้นี่มันซอมบี้อะไรกันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์แกจะพูดอะไร นักวิทยาศาสตร์มันจะเป็นคนเดิมผมพูดทุกตอนนะผมตอนที่เราผ่าน obby อะไรโอเคไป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  อู้ซอมบี้ไม่น่าเราต้องหนี ซอมบี้มันจะมีจริงไหมเนี่ยโอ้โหมีสายไฟฟ้าเต็มเลย เราต้องระวังจากซอมบี้ เดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างๆผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเล่น obby โดยไม่ตายผมก็รอติดตามได้เลยผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมว่าจะผมจะทำตอนไหนผมผมต้องดูก่อนว่าฝีมือผมมันดีจริงๆแล้วผมโอเคมา ขึ้นไปขึ้นไปเราจะมาเล่น obby ผมโดยที่ไม่ตายเลยนะผม โอเคไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ ปึ๊บอุ้ยเพื่อนปีนขึ้นไปโอ้โหเพื่อนปีนเพื่อนรีบอะเหมือนเพื่อนรีบอะเพื่อนปีนขึ้นไปก่อนไม่เป็นไร ไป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  แบบนี้ก็ถือว่าทำใช้ได้ผม map ซอมบี้อะไรประมาณนี้ เออเอ้ยเอ้ยโอเคเกือบ ไปไปไปโอ้โหต้องลงลิฟต์เหรอลงลิฟต์พวกผมลงลิฟต์อ่าเรียบร้อยเพื่อน อุ้ย teleport ไปที่นึง ว้าวนี่มันนี่มันเอ็กซเรย์ซอมบี้นี่นะ ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆ โอเค save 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 โอ้นี่มันโครงกระดูกซอมบี้นี่นะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ้ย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 เกือบอือหือเกือบตาย โอ้โหเพื่อนเขากระโดดรอโอเคไปเพื่อน ไปคราวนี้ค่อยๆอันนี้ไม่ต้องรีบก็ได้เพื่อนอันนี้มันกว้างเท่าตัวเรา โอ้แต่เพื่อนรีบอะเพื่อนเลี้ยวเลี้ยวเลย <laughs> เพื่อนรีบผมเพื่อนรีบเพื่อนรีบเออ ไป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  ไปต่อไปต่อ โอเค save โอ้ตรงนี้มันเหมือนเป็นเลเซอร์ผมแต่เราก็เหยียบได้ผมเราก็ไม่ตายนะเออเราก็ไม่ตาย โฟซอมบี้อีกแล้ว เข็มฉีดยาอันยักษ์อีกแล้ว เข็มฉีดยาอันใหญ่ ฉีดทีผู้ป่วยตายอ้าวโอเคนึกว่าเพื่อนจะตายกดกดกด วืบ teleport ไปที่นึง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเรา teleport ไปที่ไหนโอ้โหนี่ที่เดิมหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้ตรงนี้เป็นน้ำอ้วกซอมบี้น้ำเขียวซอมบี้ทำเปลี่ยนคนให้กลายเป็นซอมบี้ได้ไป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  อุ้ยตรงนี้อุ้ยโอ้โหเราต้องเหยียบซอมบี้ยักษ์โอ้โหซอมบี้ยักษ์ตัวยักษ์มาก แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้อะไรสักอย่างตรงนี้เป็นมีดโอเค ตรงนี้เหยียบไม่ตาย ไม่ต้องฟังไปไปไปเพื่อนไปไปเราต้องหนีจากที่นี่ที่นี่มันบ้าไปแล้วเมืองซอมบี้อะไรกันเนี่ย เราเคยเห็นแต่ในหนังเนี่ยแต่มันจะมีจริงได้ไงแต่เรามันเป็นไปแล้วอะทำไงดี เราก็ต้องหนีสิครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหปีนสูงจัง แบบนี้ แล้วก็ปีนตรงนี้ อู้ตรงนี้เป็นสายฟ้า ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาโอเค ตรงนี้ใช้สมาธิหนึ่งก็ผ่านได้ ปึ๊บโอเคผ่าน ตรงนี้ก็สายฟ้าเหมือนเดิม ปีนปีนปีนโอ้ปีนสูงจัง ตรงนี้โอเค ปึ๊บกระโดดกระโดดจะเร็วกว่าผม โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเฮ้ยอันนี้ต้องโหนสลิงไปเหรอ น่าใช่ผมโหนสลิงไป โอ้ยไม่โหนโอ้ยมันไม่โหนนะท่านผู้ชม มันไม่โหนโอ้โหต้องปีนขึ้นไปใหม่อีกเหรอ มันไม่โหนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ยคนนั้นเขาน่าจะไปแล้วแน่เลย หรือเปล่าน่าจะยังไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคโหนใหม่โหนเมื่อกี้พลาดนะผมโหนสลิงพลาด ปึ๊บ ว้าวโอ๊ยเพื่อนเขาหลอกเพื่อนใจดีจังเลย เออ โอ้นี่มันน้ำเขียวซอมบี้แล้วก็มีซอมบี้อยู่ข้างล่าง ไม่นะ ซอมบี้จะโคจะครองโลกนี้เหรอ ไม่ซอมบี้จะครองโลกนี้ครับผมถ้าเกิดซอมบี้มันมีจำนวนมากกว่ามนุษย์แล้วมันก็จะแพร่เชื้อให้มนุษย์แล้วมนุษย์ก็จะกลายเป็นซอมบี้เอ้ยซอมบี้ปีนโอ้ยซอมบี้มันอ้วกเขียวออกมาหนีก่อนไม่เห็นแล้วจะอ้วกหนีก่อน เราถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน อ๋อ หลังคา เฮ้ย มัน มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มันลื่น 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะถึงแล้วโอเคผ่าน นึกว่าจะตกไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย อารมณ์เสีย เฮ้ย อันนี้เข้าไป วูบโอเค ผมชอบเสียงวูบนี่มัน โอ้โห มัน teleport เอ้ย เราผ่านแล้ว เย้ เราผ่านแล้ว เราผ่านจากไอ้พวกซอมบี้นั้นได้แล้ว เย้ ผมดีใจจังเลย กระโดด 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 แพดวิ่งเล่นก่อน วิ่งเล่นเออ โอเค ผมเป็นไงบ้างของสักคลิปนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เหมือนเดิมผม เหมือนที่ผมเคยพูดในคลิป โอเคผม เดี๋ยวเราเจอกันแบบในคลิปหน้าของสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ